ตื่นตอนเช้าให้อธิษฐานกันก่อน ให้พระเจ้าประทานพระพรในวัน
แม่สาย kids อธิษฐาน
ภาษิตบทที่ 13 ข้อที่ 18 ความยากจนและความอัปยศมาถึงคนที่เพิกเฉยต่อคำสั่งสอน แต่คนที่สนใจคำตักเตือนจะได้รับเกียรติ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ผู้ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลายและทรงใส่ใจลูกทั้งหลาย ลูกขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงคอยตักเตือนลูกทั้งหลายด้วยพระคำของพระเจ้า ขอให้ลูกทั้งหลายนั้นเชื่อฟังพระองค์ เพราะพระคำของพระองค์ตรัสว่าคนที่เพิกเฉยต่อคำสั่งสอนของพระองค์นั้นจะต้องเจอกับความยากลำบาก แต่คนที่ใส่ใจคำตักเตือนของพระองค์จะได้รับเกียรติ ขอให้ลูกทั้งหลายใส่ใจและเชื่อฟังพระองค์ทุกๆวัน ขอพระองค์ปกป้องย่างเท้าของลูกทั้งหลายที่จะไม่เดินในทางที่ไม่ดี ลูกทั้งหลายขออธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน